ครับปัญหาครับปัญหาอีกแล้ว นะครับผมต้องขอขอบคุณนะทุกคนที่อยากจะช่วยนะครับในการทำอนุสาวรีย์กับแซม นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประติมากรรม อนุสาวรีย์ศาลาหลายคนอยากช่วยเงินนะผมต้องขอขอบคุณและไม่รับเงิน นะที่ผมไม่รับเงินใครเลยนะเดี๋ยวนี้มีคนส่งเงินมาจะขอบริจาคร่วมนู่นร่วมนี่ให้เหล็กให้ปูนให้หินให้ทรายนะผมต้องขอเลยนะครับว่า ไม่รับนะครับ ที่ผมไม่รับเพราะว่า ผมกลัว โคตรกลัวเลย ผมกลัว คนไทยนะที่ ชอบพูดนะผม ชอบพูดนะพี่น้องคนไทยเรา ชอบพูดนะ อาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่พูดว่า เนี่ย อนุสาวรีย์ กูช่วยไป100,000อันนี้ก็กูนี่กูช่วยไป300,000นั่นกูช่วยนี่กูช่วย นะข่าวออกไป พูดจากันไป แล้วเป็นยังไงนักเลงคีย์บอร์ดล่อเลย ไอ้อาแม่งบอกมันจะสร้างเอง10 ล้าน ไอ้จิ๊บหายสุดท้ายแม่งไปเอาเงินชาวบ้านเข้ามาสงสัยแม่งเอาเข้ามาเป็น100 ล้านไอ้จิ๊บหายแม่งไม่ได้จ่ายแม่งได้กำไรอีก เอาเลยกูซวยเลย กูซวยเลยดังนั้นต้องขอร้องนะครับว่าผมไม่รับเงินใครสักบาทเดียวนะอย่าเอามาให้ผม ผมต้องการความสะอาด ผมต้องการจ่ายเองไม่ต้องช่วยผมช่วยผมแล้วผมซวยอย่าช่วยผมเราก็รู้นิสัยคนไทยดีโดยเฉพาะนักเลงคีย์บอร์ดฝ่ายเหี้ย ฝ่ายชั่วนักเลงคีย์บอร์ดมีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งสร้างสรรค์ช่วยชาติอีกฝ่ายหนึ่งทำลายชาติ มีสองพวกไอ้พวกทำลายแม่งไม่คิดหาอะไรแม่งทำลายเขาอย่างเดียวทุกอย่างแม่งล่อเลย แม้กระทั่งอนุสาวรีย์ผมงานที่ผมทำมึงก็ตำหนิติติงกันชิบหายเลยมึงจะตำหนิหาอะไรฮะมึงมีความรู้ดีเท่ากูฮะอนุสาวรีย์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้น่าจะอย่างนั้นได้อย่างนี้ก็มึงทำเองเนี่ยชิบหายมึงทำเองกูเก่งโคตรเก่งมึงรู้ไหมมึงจะเสือกมายุ่งกับกูกูจะทำอะไรเรื่องของกูงานเขาสเก็ตอยู่เขายังทำไม่เสร็จไอ้ห่ามึงเอาตอนกูเสร็จดิเขารีบสเก็ตเพื่อให้เห็นว่าเป็นอย่างนี้แต่ทุกอย่างมันยังไม่จบมึงเข้าใจยังฮะไม่ต้องมาเสือกอะไรกับกู ไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดฝ่ายชั่ว มึงอย่าเสือกฝ่ายดีเขาก็มีมากมายฝ่ายชั่วมึงล่อเขาอย่างเดียวมึงวิพากษ์แม่อย่างเดียวมึงล่อแม่อย่างเดียวไม่ว่าถูกผิดหาไม่มีสมองเหี้ยอะไรคิดสักอย่างมึงล่อเขาล่อเขาล่อเขาไอ้ชิบหายมึงช่วยสร้างชาติบ้าง กูเก่งชิบหายมึงจะมายุ่งอะไรกับกูฮะมึงเก่งเท่ากูอ่ะฮะเรื่ององค์ประกอบเรื่องความงามเรื่องทุกอย่างมึงเก่งเท่ากูอ่ะไอ้ชิบหาย มึงจะเสือกกับกู เงินก็ไม่ต้องมายุ่งกับผมขอร้องถ้ารักผม อย่าเอามาแปดเปื้อนผม นักเลงคีย์บอร์ดมึงหยุดปากมึงได้ กูสร้างเสร็จมึงค่อยมาวิพากษ์กูแต่ความรู้มึงน้อยกว่ากูมึงอย่าเสือกวิพากษ์กู กูระดับโลกไอ้ห่า มึงเข้าใจไหมกูสร้างให้คนมีสติปัญญาดูไม่ใช่สร้างให้คนโง่ดู ดังนั้นของของกูต้องดีของของกูต้อง ยากที่มึงจะอย่างรู้ กูใช้หมูป่าแทนมึงก็ได้ ทำไมไม่เอาเด็กพ่อมึงเหรอ มึงเข้าใจศิลปะไหมมันไม่ใช่การบอกเล่า มันเป็นสิ่งที่เป็นปริศนามันเป็นความคิด มันเป็นความงามมึงไม่รู้จักหรอกไอ้ห่าหุบปากได้แล้ว ขอบคุณและสวัสดี
ฝากติดตามช่อง
YouTube Dailynews Live_TH ค่ะ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ เฮ้